ไม่มีพยานได้ไหมครับ ผมจะไปเขียนที่ประกันสังคมครับ ว่าจะพาแฟนไปด้วย เพราะตอนนี้อยู่กันสองคน โอ้โห พี่หมอฟังแล้วแบบว่าซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกรันทดใจ รู้สึกแบบเจ็บเข้าไปในใจนะครับ ว่าประกันสังคมกำหนดระเบียบที่ยุ่งยากซับซ้อนมากๆ อย่างไรนะฮะเดี๋ยวพี่หมอมาอธิบายให้ในตอนท้าย ตอนแรกเลยนะครับเขาถามว่าไม่มีพยานได้ไหมครับ ผมจะไปประกันสังคม พี่หมอให้แนวทางหนึ่งร้องขอเจ้าหน้าที่ประกันสังคม พี่หมอจะดูว่ามีเจ้าหน้าที่ประกันสังคมท่านใดมีใจช่วยเหลือผู้ประกันตนไหม สองนะครับ ไปสำนักงานทนายความเลยนะครับ ที่ใกล้คุณเชื่อว่าทนายความนะครับ นักกฎหมายจะช่วยคุณได้แน่นอนนะครับ อาจจะนะครับหาพยานให้คุณหรือยินดีมาเป็นพยานให้คุณนะครับ ในการทำเอกสาร สาม ถ้าไม่มีใครจริงๆนะครับ พี่หมอหนึ่งคนนะครับ สามารถเป็นพยานให้คุณได้ มาหาพี่หมอเถอะครับอ่ะสุดท้ายแล้วพี่หมอคิดว่ายังไง ตัวกฎระเบียบประกันสังคมเนี่ยมันทำให้นะครับ คนที่นะครับไม่สามารถหาพยานได้สร้างความยุ่งยากลำบากใจมากๆทำไม ทำไมหนอทำไม ประกันสังคมไม่ออกระเบียบนะครับ รับเอกสารผู้ประกันตนเองเลย ในเมื่อผู้ประกันตนไปแสดงตนและไปเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ ก็ถือว่าเอกสารการยกการระบุผู้รับประโยชน์นะครับ ทั้งสองส่วนไม่ว่าจะเป็นเงินสงเคราะห์การเสียชีวิต และบำเหน็จชราภาพ เป็นเอกสารที่สมบูรณ์ได้ทันที คุณเก็บเอกสารเนาะไม่ต้องให้ผู้ประกันตนลำบากใจว่าเอกสารจะหายอีก คุณทำได้ไหมสำนักงานประกันสังคม รับเงินผู้ประกันตนไป แต่ไม่คิดจะช่วยเหลืออะไรพวกเราเลยเหรอนะครับเนาะเพราะงั้นพี่หมอสรุปนะครับหนึ่งไปสำนักงานประกันสังคมดูว่าเขาจะยอมเซ็นให้ไหมสองไปหาทนายความนักกฎหมายสามมาหาพี่หมอสี่นะครับไม่ใช่สี่ข้อสุดท้ายแล้วอยากให้ประกันสังคมไปพิจารณาแก้ไขระเบียบในการให้ผู้ประกันตน สามารถที่จะแจ้งชื่อของผู้ที่เราจะยกประโยชน์ให้ดังเช่นกับบริษัทประกันภัย บริษัทประกันชีวิตนะครับ ใครคิดว่าอยากให้ประกันสังคมทำแบบนี้นะครับ ช่วยกดหัวใจรัวๆ ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้กับระบบประกันสังคมของประเทศไทย แชร์เลย